อ่านะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับมา ดีอ่าสี่สามสามนะครับมาแผนเรานะครับคู่แข่งมาในแผน สี่สามหนึ่งสอง Possession Game นะครับ นี่ของเชสฟาเบกัสนะครับโค้ช นักเตะเขาก็เขาน่าจะเป็นสายฟรีนะครับนี่เน้นไปที่การ์ดเขียวนะครับแล้วก็การ์ดที่แบบแจกฟรีค่าพลังเยอะๆนะครับนี่ เอ็มบัปเป้คู่เฟอร์นันโดตอเรสนะครับ ไปลุยกันนะฮะ ไม่รีช้าไม่รีรอนะครับไม่รีรอรอช้านะครับ ลุยกันเลยดีกว่า แผนเราก็
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ถือว่ายัง ใช้ได้อยู่ครับได้ต่อเนื่องโค้ชมาร์ติเนสนะครับ แต่ผมเล่นแผน
Barcelona
long ball counter แบบต่อบอลนะครับเออถามว่าทำไมไม่ไปเล่นสไตล์
against Santos.
possession game ผมรู้สึกว่า possession game มัน วิ่งเข้าหาบอลนะครับนักเตะมันจะวิ่งเข้าหาบอลมันจะไม่ได้ให้วิ่งแบบว่าวิ่งทำทางทะลุช่องอะไรประมาณนี้นะครับแต่ long ball counter แบบ โอเคนะหลังไม่ลอยสูงแล้วก็ เล่นๆไปเรื่อยๆกด วัน ทู เอาแล้วบางทีนักเตะมันวิ่งทำทางให้เองก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็กดจ่ายได้อะไรประมาณนี้นะฮะ จังหวะนี้โอ้โห ค้างนะครับอะไรวะเนี่ย โอเค เอาเออมาแล้วโอ้โห มาจังหวะนี้โอ้โหเกือบหลุดนะครับ คู่แข่งสาดยาวข้ามหัวมาก็ไม่ข้ามนะครับอเล็กซานเดอร์โนมาที่เปรดี้คือมาที่รายการ รายการมาที่เดคาไลท์จังหวะเดียวมาที่โอบาโอบาคือโอ้โหจ่ายไม่ดีนะครับผมก็จะให้จ่ายแบบไปด้านหลังนะครับลึกๆหน่อย แต่จังหวะนี้ บังคับนักเตะมาปิดตรงกลางนะครับเขาจะทำยังไงยังไงยังไงแล้วปั่นโอ้โห ตอเลสนะครับยังติดบล็อกนะไม่ใช่ มีนักเตะไปยืนขวางอยู่พอดีนะครับโชคดีไปนะครับ แล้วมาที่โอบาโอบามันมาที่บาเป้บาเป้อื้อหือ เดินเข้าบอลว่าเอ้าแต่จังหวะนี้ได้คันไลเห็นเพื่อนแล้วแทงมาลูกนี้โอบาเมยองโอบาเมยองสุดเส้นไม่มีช่องว่างนะครับ คือมาที่บาเป้บาเป้ไม่มีช่องว่างเหมือนครับมาที่ซิลแวสกระชากแล้วลองคอร์สมาลูกนี้ได้โขกแต่ว่า ไม่เต็มหัวนะครับเอ็ดคอสซิ่งของซิลแวสทำงานนะครับ จังหวะนี้โอ้โหโดนเอ็มบัปเป้ลงมาฉกไว้นะครับแต่ว่ายังได้ แล้วจังหวะนี้แทงทะลุช่องจังหวะเดียวโอบากระชากมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านโอ้โหวิลเลียมซาลิบากล้าสไลด์เลย สไลด์ดักบอลเลยนะครับจังหวะนี้ยังกดดันอยู่ครับวอนเต็ดไหลกาดมาที่เปเรดี้อย่าให้มีพื้นที่นะเปเรดี้จ่ายบอลแม่นแล้ววันทูแล้วเดคาไลท์ ไหลกาดยังเก็บได้ครับจังหวะสองที่ซิลแวสครับซิลแวสหาเพื่อนนะครับคืนมาที่เดคาไลท์ แล้วมาที่เปรดี้เปรดี้หาช่องวนอยู่อย่างนั้นมาที่โอบาเมยังแทงมาที่อันซูฟาติโอ้โหไม่ได้นะครับคู่แข่งก็สาดยาวอีกเราเก็บจังหวะสองได้อีกจังหวะนี้โอ้โหเปรดี้จ่ายบอลโหดจัดแล้วโอบาโอบามาปั่นโค้งๆเรียบร้อยไหมโอ้โห มันต้องเข้าแล้ว โอ้โห เสียดายนะครับ เป็นไงการจ่ายบอลแบบเปดี้นะตอกส้นเฉยทุกคน แล้วจ่ายตรงด้วยนะครับ ประเด็น คู่แข่งนะครับ โดนเรากดดันอยู่พักใหญ่นะครับ เรื่องซาลิบาเคาะไปเคาะมาอยู่หน้าประตูนะครับคู่แข่งเราก็ กดดันอยู่นะครับเจเกิลเพสซิ่งนะครับเฮ้ยจังหวะนี้ไล่การ์ดลงมาดักอื้อหือไม่ได้นะครับ ปิดตรงกลางไว้นะครับเขาหยอดมาลูกนี้ยังตั้งไว้เก็บแถวสองได้เอาเป็น Wanted เก็บได้ครับ มาที่เปรดี้เปรดี้จังหวะเดียวก็ไม่ผ่านนะครับโอ้โหติดบล็อก แล้วยังตัดไว้ได้นะเปดี้ไปกระชากมารอเพื่อนทำทางนะครับ รอจ่ายอยู่นะครับเปดี้บอกว่ารอจ่ายอยู่เปดี้บอกรอจ่ายเปดี้รอจ่ายอยู่โอ้โหและยิงทับโอ้โหไม่ได้นะครับ คู่แข่งสไลด์ดักบอลอีกแล้วนะครับ โหดจัด แล้วแทงทะลุช่องมาต่อเลสวันทูยังไงแล้วเก็บจังหวะแถวสองได้นะครับ มาที่คาเซเลส เฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้เรารีบนะพลาดจริงว่ะ แล้วไม่ผ่านนะครับ แก้ตัวได้ ออกมาเรดี้ครับพลิกได้มาที่วันทูมาที่โอบาวันทูนะครับแล้วโอบาทำทางมาแล้วบาเป้จ่ายทะลุช่องมาลูกนี้โอบาเมยองโอบาเมยองแล้วปาดมาที่อันซูฟาติเรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะครับโอ้ นาทีที่สี่สิบห้านะทุกคน กว่าจะได้ประตูนะครับโอ้โห โคตรตึงว่ะทุกคน กองหลังเขานี่แบบบังคับดีนะ เป็นไงโอบาวันทูแล้วทำทางได้แบบโหดอยู่นะทุกคนนะเอาเรื่องอยู่นะ เป็นน้ำก่อนโชคดีไปนะโอ้โหเมื่อสักครู่ เปดี้ผมไม่มีจังหวะได้แบบว่า จ่ายบอลสวยๆเลยนะเพราะว่าคู่แข่งบีบเร็วมากนะรู้สึก สี่สาม สี่สามหนึ่งสองว่าแผนนะเออบีบไวมากเลย มาที่เปดี้ครับเปดี้แทงออกข้างมาที่อาโนอาโนรอดูเพื่อนนะเห็นไหมเขาบังคับดีนะครับ บังดีอาโนไม่ได้นะครับไม่ได้ก็ไม่จ่ายแทงมาที่เปดี้เปดี้มีช่องว่างแล้วตัวบนว่างแล้วอันซูฟติแล้วปั่นโอ้โห เสียดายอ่ะเปดี้เป็นไงมีช่องปุ๊บจ่ายทะลุช่องโคตรดีนะครับ แล้วบังคับไว้ดีๆนะครับอย่าหลุดนะครับแทงหลังช้าก็โดนนะครับเปดี้รอเพื่อนเติม แทงออกมาที่อาโนแล้วเปดี้วิ่งกันแล้ววันทูสวยงามแล้วยกมาลูกนี้สวยๆมาที่อันซูฟติเอาหลังบังเอาหลังบังแล้วโค้งๆเรียบร้อยสองศูนย์ เขาไม่กล้าสไลด์นะครับถ้าสไลด์ก็วัดดวงจุดโทษนะเมื่อสักครู่ สองศูนย์ไปแล้วนะครับโอ้โหเปดี้ยกบอลยกทีหายเลยนะครับโคตรเฟี้ยว เฮ้ยไอ้จังหวะนี้ประคองไว้นะครับอย่าให้หลุดแผงหลังไปได้ ปิดตรงกลางไว้ปิดตรงกลางไว้เข้ามาเข้ามาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหดาวิลายา อือหือนี่เห็นไหมล่ะทุกคน โชว์ปฏิปาฏิหาริย์เซฟให้ดูอีกแล้วนะครับ ลาย่าเนี่ยเอามาลงแทน เด เค อาร์ เลยนะแต่จริงๆใช้ เด เค อาร์ ก็ได้นะครับ คล้ายๆกันนะครับอ่า เหนียวเหมือนกันนะ ไม่ว่าค่าพลังจะเยอะจะน้อยครับ เด เค อา ผมมีร่าง เก้าสิบสาม นะ แล้วลงทีม เก้าสิบสาม หรือ เก้าสิบเจ็ด นี่แหละ เออ จะโหดอ่ะ แล้วจ่ายมาจังหวะนี้ ปาเป้ยกมาอีกแล้วครับ อันซูฟาติ อันซูฟาติ มาแล้ว ปาด โอ้ มาที่เอ็มบัปเป้ เข้าฮอตไม่ได้นะครับ ลูกนี้ อาโนโมงตั้งมา เดคไลท์เก็บได้มาที่แฟรงค์ไลกาด ไลกาดนะครับ ออกมาด้านไกลแล้วยังไง โอ้โห โดนเกี่ยวไว้ได้นะครับ แล้วยังเก็บแถวสองได้ จังไลกาดแทงมาที่ซูแวต ซูแวตคืนยังแม่นนะครับ แล้วแทงจังหวะเดียวมาที่เปรดี้ เปรดี้ยกมาลูกนี้ก็ไม่ได้โขกนะ อันซูฟาติตัวเล็กนะครับ แต่จะเป็นการสวนกลับของคู่แข่งนะครับ จะสวนได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ต้องมาตั้งบอลใหม่เสียเวลานิดนึงนะครับ แล้วยังไง เออ เกี่ยวไว้ได้นะครับ อันซูฟาติ อันซูฟาติไม่ได้นะครับ วน วนแล้วจ่ายคืนมาที่เปรดี้ เปรดี้รอเพื่อน วันทูไลกาดมาที่เดคันไลท์ เดคันไลท์แทงทะลุช่องมาที่เอ็มบัปเป้ โอ้โห ไม่ได้นะครับ เสียดายแล้วเขาสาดยาวขึ้นมาเลยครับ เคลียร์ออกมา เก็บแถวสองได้กดดันต่อเนื่องนะครับ เกมนี้ ออกมาที่ซิลแวต จังหวะเดียวมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้คืนตรงกลางเดคันไลท์ คืนมาที่ไลกาด แล้วอาโนเติมช้าไหมนะครับ อเล็กซานเดอร์อาโน สุดเส้นแล้วนะครับ สุดเส้นแล้วคอร์สมาได้โขก โอ้โห ติดเซฟ แล้วยังไงคูคิก แล้วอันซูฟาติ ยิง โอ้โห อาจารย์ โอ้โห เขาก็มีจังหวะเซฟให้เห็นนะ
Substitution in progress.
โอ้โห กดดันต่อเนื่องเลยนะ Wanted ต่อบอลนะครับ ต่อไปต่อมาจนคู่แข่งแบบ เซ็งอ่ะ ผมบอกให้ โอ้โห เป็นใครก็เซ็งแล้ว จังหวะนี้บัง โอเค สวยครับ อันซูฟาติ แทงทะลุช่องมาที่โอบาเมยอง ปาดมาที่เอ็มบัปเป้เรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ทันทีนะครับ กดดันแบบมีชั้นเชิงเลยครับ แบบว่าบัง บังลายว่าเขาจะจ่ายไปทางไหน แล้วก็พยายามไปบังฝั่งนั้นนะครับ แต่ถ้าเขานิ่งเขาหลอกก็เราก็หลุดตำแหน่งประมาณนั้นนะครับ เก็บได้ครับ โอบาเมยองจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ เอ้ย แล้วสลัดได้สไลด์ไม่โดนนะครับ เอ็มบัปเป้กระชากมาลูกนี้ โอ้โห เอ็มบัปเป้กระชากก็ไม่ผ่านกุนเด้นะครับ อ้าว ยังได้ โอบา แต่ยังไงลูกนี้ เขาจ่ายมาเก็บแถวสองไม่ได้นะครับ อ้าว เราได้ครับ โอเค ซิลแวสได้บอล ซิลแวสมาที่เดคไลท์ คือมาที่เอ็มบัปเป้ ออกมาที่เปรดี้ เปรดี้รอเพื่อนแล้วยิงเลยลูกนี้ เอ้า ไม่เข้านะครับ มีจังหวะลองทักทายดูสักหน่อยนะครับ เปรดี้ นี่ แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห เออ ข้อเสียของเปรดี้อีกอย่างก็ยิงไม่ค่อยตรง เอ้ย ยิงไม่ค่อยตรงกรอบแล้วยิงไม่คมนะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห สามศูนย์ นะครับ เขาน่าจะกดออก น่า น่าจะกดออกไปแล้วแหละทุกคน <laughs> หมุนติ้วๆเลยนะครับ รอชมเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือสนุกอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือฝั่งเรานะ ต่อบอลไปต่อบอลมานะครับ แต่ว่าครึ่งแรกสูสีนะ เออทำประตูไม่ได้นะครับ ครึ่งแรก เรียบร้อยครับ ให้ชนะไป สามศูนย์ นะครับ สกอร์ เราไปดูทีมคู่แข่งกันนะครับ ไป let's go แข่งอยู่ ดิวิชั่น สามเก่านะครับ นี่ เอ้ย ภาพโปรไฟล์เขาเท่นะ เป็น บูอายปะ นี่ สี่สามหนึ่งสอง นะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ